สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง SCD-ASMR แล้วนะคะ วันนี้ได้อะไร น้ำตำ มาจากพี่น้อง โอ้ย หากินแต่แนวยากๆ เบิ่งค่ะ มีน้ำอยู่ด้วยค่ะนี่ หน่วยอีหยังหนอ ลูกกระบองเพชร ลูกกระบองเพชร กินได้อยู่เลยค่ะ มื้อนี้สิพามากิน นี่น้ำหน่อยๆตำมือ มาค่ะ ปาด ปาดกันเลยค่ะ บ่ฮู้ว่าเขากินจั่งใดเนาะ ปาดหน่วยนี้ก่อนเนาะ อืม เบิ่งเด้อค่ะ สิให้เบิ่ง ปาด สีแดง โอ้ย กินจั่งใดเนาะ เบิ่งนะคะ สิบีบ อืม เม็ด คิดบ่ออก อืม คือบักหุ่ง หวานค่ะ มีดน้อยก็บ่เข้า อืม เบิ่ง อืม เนื้อล้วนนะคะ เนื้อเป็นล้วน อืม อันนี้สีแดงนะคะ คือบักหุ่งสุก มาลองสีส้ม ปาดหัวปาดท้ายมัน อืม น้ำข้นหน่อยๆมันนะคะ ตำเอามือ นะคะ เป็นจั่งใดเนาะอันนี้ อืม สีส้ม มาจ้ะพี่น้อง เปลือกมันค่ะ เปลือก ปาดเสร็จแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ ซิมมันก่อน อืม เม็ดคือกันค่ะ อืม หวาน บ่ส้ม อืม เห็นบ่ อืม เม็ดหน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ เม็ดคือเม็ดฝรั่ง เนื้อคือเนื้อบักหุ่งสุก อืม สีส้ม สีเหลืองก่อน สุกแล้วบ่ บ่รู้คือกัน อืม กรึบกรึบกรึบ ปาดหัวปาดท้าย บ่รู้ว่าสุกหรือยังบ่รู้เด้อค่ะ เบิ่งบ่เป็น เทื่อแรกคือกันค่ะ เปลือก ลูกกระบองเพชร ตั้งไว้ให้ อืม ชิมกันเลย อืม มันสิผ่าให้เบิ่ง อืม ติดแต่เม็ด อืม ผ่าบ่เข้า เม็ดมันใหญ่หลาย เห็นบ่คะ เม็ดหลายแรง อันนี้ก็หวานค่ะ อืม หวานคือกันสีเนี่ย อืม แซ่บอยู่ค่ะ ถ้าเม็ดบ่หลาย คือบักหุ่งสุก อืม เบิ่ง สีแดง อืม สีแดงคือกันค่ะ เปลือกมัน แข็งเลยค่ะ บ่เหี่ยว อืม หวาน อืม บ่ติดที่เม็ดหลายเนี่ย กินเบิดแล้วค่ะ อืม กรุบกรับกรุบกรับ คือจั่งกินบักสีดาบักฝรั่งบ้านเราล่ะค่ะ อืม หวานแรง คือบักหุ่ง รสชาติคือบักหุ่งสุก อืม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือสิกินบ่เบิดดอกจ้าเม็ดมันหลายโพด เบิ่ง น้ำน้อยๆมันทีนี่ค่ะ เป็นตุ่มๆเนี่ย อืม กินบ่เบิดดอกค่ะ